เด็กๆ เขาจะพากันต่อยบักหุ่งกัน ต่อยบักหุ่งกันนะ ใส่ หันมาพี้เบิ่ง สิเอาบักหุ่งไปกินติเฮามื้อนี้นะ สิได้จักหน่วยพู้นบักหุ่ง เดี๋ยวๆ พ่อสิพาย่างเบิ่งพู้น ถ่าพ่ออยู่นี่กันเด้อ โอ้ บักหุ่งสุกหลายพี่น้อง พาลูกต่อยเอากัน ฮอลแลนด์สุกเต็มอยู่ เห็นบ่ พู้น ทั้งกล้วยทั้งบักหุ่ง บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องเอ้ย บักหุ่งกะดกคัก นี่จักหน่วยงามๆ มันสุกหลายล่ะ ได้ต่อยเอานะ พี้ ตัวพี้แฮงจะคักพี่น้อง ได้ต่อยเอา โอ้ ตัวพู้นกะหลาย สุกหลาย ฮะ เออ ช่วยกางตัว เดี๋ยวพ่อสิพาต่อยเด้อ ต่อยบักหุ่ง ต่อยบักหุ่ง มา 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 พ่อสิพาต่อยบักหุ่งเด้อ ใช่เด้อ ไป เอาถือไว้ ถือแบบนี้ ถือพ่อ ถ่ายพ่อพุ้นเด้อ เห็นรูปพ่อบ่ พ่อจะถ่ายเลยเด้ เออ เห็นบ่ ต่อยบักหุ่งก่อน ต่อยบักหุ่งก่อน ต่อยบักหุ่งก่อน
ก็ระวังตกใส่หัวนะ
ต่อยบักหุ่งก่อน
โอ้ย ก้อย ก้อย แนวนี้สิ โอ้ย ก้อย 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 โอ้ย
นี่เห็นบ่ เด็กๆ ย่างไป ไป ไป อีพ่อสิพาไปต่อยบักหุ่ง เร็วๆ เร็วๆ เออ พุ้นล่ะบักหุ่งเฮาน่ะ หุ่งสุกหลายเด้ มา มา เห็นบ่ เห็นบ่ ต่อยบักหุ่งกัง ต่อยบักหุ่งสุกไปกิน เอา พอแล้ว ถ่าอยู่นั่นละ ถ่าอยู่นั่นละ อ้าว พอแล้ว มา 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 เอาบักหุ่งก่อน เอาหน่วยพี้ เอาหน่วยพี้ ได้บ่เนาะ มันสิหล่นลงใส่นี่
อุปกรณ์
เออ
จ้ะ
ก็ต้องคนหนึ่งต่อยคนหนึ่งฮ้องเนาะ
อ้าว เก่งมาก โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
เอาไปเก็บ ไปเก็บเอา แก้ว แก้วไปเก็บเอา
แก้วมาเก็บใส่ตะกร้าแล้วลูกมา
เอาเก็บกะต่าเร็ว เก็บออกใส่กะต่า
หยิบใส่ โอ้ ผู้ช่วยคือเก่งแท้วะ
โอ้โห อะไร เก็บลูกเมา เร็ว เออ นี่หน่วยหนึ่ง เอา เอาลงให้เบิดรถนี่ โอ้ บ่ได้ โอ้
โอ้ย
เก็บเอา เก็บเอา
พ่อเช็ดขี้มูกให้ลูกก่อน
เดี๋ยวเอาไปนี่ก่อน
ไม่อยู่ ไม่อยู่
ได้ เออ แจ๋ว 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 แจ๋ว
พ่อจับ
พ่อ มันไหลเข้าปากแล้ว
ได้บ่ ได้สองสามหน่วยแล้วบ่ เดี๋ยวไปเอาอีก ได้สามหน่วยแล้วบ่ นี่หน่วยหนึ่ง ปิดดูน่ะ ทั้งหัวนั่นน่ะ ปิดดู
มาถึง
นี่แหม โอ้ย จะแม่น เอา บักหุ่งสุกเฮา มา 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 มันหนักเด้
เอา พี่แก้วก็ถือ
โอ้ ถือ เป็นจังได๋เด้อนี่นะ
อุ้ย อุ้ย
มันหนัก
ไหวบ่
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แต่ไม่อยากให้พี่แก้วอะ
พี่แก้วช่วยไหม
ไม่ใช่
เอ้ย ไม่ต้องช่วย เออ ไม่ต้องช่วย โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องช่วย
ปลากินบักหุ่ง ตัวใดมันนี่ก็โยนให้ปลาเลยพี่น้อง ปลา ตัวใดมันเน่าก็โยนให้ปลา เป็นอาหารปลา เป็นทั้งอาหารคนและอาหารปลาเนาะ นี่ บักหุ่งหลาย ปลูกไว้ทั้งบักหุ่งทั้งกล้วยล่ะพี่น้อง ปลากินกันอยู่ บรรยากาศเป็นจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ย ท้องทุ่งบ้านเฮา ไป พ่อสิไปเก็บบักหุ่งอีกก่อน บักหุ่งสุกยังหลายอยู่ ทางพุ้นน่ะบ่ทันได้เก็บ ไป สิพาไปย่างเลาะทางนี้พี่น้อง เขาเจ้าใส่เครื่องตัดตัดเอา นี่ บักหุ่งทางนี้หลาย บ่อึดบักหุ่งกินดอกพี่น้อง บักหุ่งตำก็บ่อึด เฮาปลูกไว้นะ มีประโยชน์บักหุ่งนี่ <coughs> ตัวใดใกล้สุกก็ปิดไป นี่เห็นบ่ ตัวนี้ก็ใกล้สุกแล้วนี่เนาะ ฮอลแลนด์นี่หลายหน่วยอยู่พี่นะ เดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้มันหลายล่ะ ปิดไปไว้ก่อนหน้านี้ก็บักหลายเองล่ะ พี่ นี่ก็ฮอลแลนด์เด้พี่น้อง เบิ่ง เริ่มสิสุกละ ดกคัก ฮอลแลนด์คือกัน อันนี้ก็ฮอลแลนด์คือกัน หน่วยน้อยตัวนี้ โอ้ย เอา หน่วยนี่ก็หวานขนาดนะพี่น้อง ฮอลแลนด์ <coughs> ทางนี้ก็ฮอลแลนด์คือกัน เบิ่งฮอลแลนด์หน่วยใหญ่ๆ ใกล้สิสุกแล้วตัวนี้ สองมื้อสามมื้อก็สุกแล้ว นี่ก็ฮอลแลนด์ ปลูกยางนา ปลูกพะยูงไว้ ซับกันนะพี่น้องเนาะ เอามะฮอกกานีก็มี นี่ต้นมะฮอกกานี อันนี้ก็ฮอลแลนด์คือกันพี่น้อง มะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานี ทางพุ้นก็สุกหลายอยู่พุ้นน่ะ มันสิได้ไปเก็บเอาทางพุ้นเนาะ มีแต่บักหุ่ง เอ้า พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็หวานพี่น้อง จักหน่อยก่อน จั่งสิมาเก็บเอา ให้มันสุกอีกจักหน่อยก่อน ตัวนี้ก็สุกแล้วว่านี่ เอาไปบ่มไว้กันนะ ฮอลแลนด์นี่ เออ นี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอให้ลูกได้กินเนาะ เห็นบ่ เออ ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานี่ล่ะ เก็บบักหุ่งมาแล้วนะ สุกแล้วนั่นนะ เก็บได้บ่ เอาตัวมันสุกเด้อ เอาตัวใต้ เอาตัวใต้ เออ หน่วยนั่นละ บิดมา บิดมา เออ ได้บ่ นี่ มันสุกแล้ว มันไม่พอจะปิดเอง นี่เห็นบ่ เออ นี่เห็นบ่ ได้บักหลายนี่ บักหุ่งสุกเฮานะ บักหุ่งสุกเฮานั่นนะ ไป ไปกินบักหุ่งสุกเฮาไป ไปกินบักหุ่งสุก ถือได้บ่ พอแล้ว พอแล้ว ต้นนี้พอเอาเถอะ ให้มันอันนี้ก่อน พี่ เห็นไหมไง บักหุ่งหลายพี่น้อง มีแต่บักหุ่งล่ะ อ้อมทีปอยู่ บัดนี้เฮามากินบักหุ่งกัน เดี๋ยวสิปาดบักหุ่งสู่กินเด้อนี่เด้อ อันนี้บักหุ่งเราเก็บมา กินบักหุ่งกัน มูกแม่ โอ้ย เอากิน กิน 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 เร็วๆ เร็วๆ กินบักหุ่ง กินบักหุ่งมันจะได้อึง่าย แซ่บบ่จ้อย แซ่บ เออ เออ กินเก่งแท้ๆ เลย กินแล้วมันก็อึง่ายตั๊ว มันจะอึง่ายตั๊ว นี่เห็นบ่ บักหุ่งเฮานี่บ่อึด กินโลด จ้อยกินหลายๆ แก้วก็กินหลายๆ เด้อ เดี๋ยวพ่อจะปาดให้อีก เอ้า เอา กินบักสีดา
ได้สีแดง บักสีดา บักสีดาได้สีแดง
กิน กินบักหุ่งง่ายๆ เออ แซ่บ เอ้า กินเลย กินเลยเด้อ ก้อย กินบักหุ่งหลายๆ มันเป็นจั่งใดเกาะ ก้อย ก้อย
กรอบอร่อยมาก
กรอบอร่อยมากว่าติ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บอร่อย
แซ่บอร่อย ทั้งแซ่บทั้งอร่อยติ เออ กินได้หลายลูก เอ้ย เก่งจังเลย แซ่บ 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 อ่ะ หวานเนาะ เก็บมาจากสวนจากต้นเลย มันก็หวานตั๊วเนาะ หวานบ่
หวาน
หวาน ทั้งหวานทั้งแซ่บ
หวาน
กินได้หลาย มีประโยชน์ตั๊ว ช่วยย่อยอาหาร มันมีประโยชน์หลาย ขับถ่ายก็ง่ายตั๊ว ช่วย วิตามินก็เยอะ วิตามินเอ แคโรทีน หลาย มาพี้ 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 แก้วมา มา มา มากินก่อน มากินบักหุ่งก่อน มา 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 แก้วมันสิกิน ก้อยมันสิกินเบิดแล้วเด้เนี่ยนะ หน่วยหนึ่งเนี่ย อ่ะ กิน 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 คนน้อยกินเก่งเว้ย กิน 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 เออ แซ่บบ่ หวาน มันหวานเด้ บักหุ่งเฮามันบ่อึด เออ กิน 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 เออ สามัคคีกันตั๊ว เออ มันหวานตั๊ว เออ โอ้ย อ่ะ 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 อีหยังนี่ ป่นอีหยังนี่ ป่นปลาติ ป่นปลาติ ผักนี่เฮาเด้ มะเขือ เก็บ ไปเก็บอันนั้นมาแหน่ไป ผักอันต่างๆ นานานั่นน่ะ เอารีบกิน รีบกิน เร็วๆๆๆ อิ่มแล้วเนี่ย เอา บัดนี้